สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสมองดีสร้างได้นะคะ กับโนนณัฐการประสบสายพรกุลค่ะ รายการที่จะพาเหล่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆบ้านเลยนะคะ มาพบกับเรื่องราวของการเรียนรู้ที่สมวัยของเด็กๆรวมถึงเรื่องราวของศักยภาพของสมองเด็กๆที่สามารถกระตุ้นและก็ต่อยอดการเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลาด้วยละค่ะ วันนี้นะคะรายการของเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนสำคัญถึงสองท่านด้วยกันหนึ่งในนั้นค่ะเป็นคุณแม่ที่เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งในรายการของเราเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแฟนรายการแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแฟนเพจของ BBL ด้วยนะคะ รวมถึงสมองดีสร้างได้ แถมคุณแม่ยังได้ส่งคลิปสั้นเข้ามาประกวดค่ะ ในโครงการประกวดคลิปสั้นสมองดีสร้างได้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ชนะในช่วงวัย ศูนย์ถึงสาม ปีกับหัวข้อ เรียนรู้แบบไม่ตั้งใจนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านในวันนี้เลยนะคะ ท่านแรกค่ะเราอยู่กับคุณแม่จีรพัฒน์สุกางโฮงนะคะ และก็น้องถูกใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะถูกใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถูกใจแลบลิ้นทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
อีกหนึ่งท่านนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านเป็นวิทยากรที่จะมาพูดคุย แล้วก็นำหลักการ BBL สู่ทุกๆ ครอบครัวนะคะ เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพค่ะ ท่านเป็นนักจัดการความรู้อาวุโสสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ค่ะ คุณนลินีโสรนสุทธิค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณแม่ของน้องถูกใจก่อนนะคะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ คุณแม่
ครูนกเล็กค่ะ
ครูนกเล็ก อ๋อ เป็นคุณครูด้วยนะคะเห็นว่าคุณแม่ติดตามสมองดีสร้างได้มาตลอดเลยเข้าร่วมโครงการประกวดคลิปสั้นของสมองดีสร้างได้ได้ยังไงคะ
เป็นคุณครูด้วยค่ะ ค่ะ เอ่อ ก็ทราบผ่านจากทางรายการเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ดูจาก
ค่ะ
YouTube แล้วก็ดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าเทปเทปหนึ่งเราก็ไม่ได้ดูรอบเดียวนะคะ ก็ดูรีรีเทปดู
ค่ะ อ๋อดีจังเลย
ตลอด
และได้นำหลักการ
ค่ะ
BBL ต่างๆ ที่วิทยากรได้บอกกับเราไปใช้กับน้องถูกใจยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าเอ่ออย่างคลิปเรื่องเอ่อที่บอกว่าเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจเนี่ย
ค่ะ
ของอาจารย์ที่แนะนำมาเนี่ยเราก็หลักการนั้นมาใช้ด้วยก็คือบางทีเราก็เลี้ยงเขาโดยการผ่านกิจกรรมบางทีกิจกรรมที่เราทำกับเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็คือการส่งเสริมให้เขาเรียนรู้ไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจด้วย
อ๋อ
มันก็
ค่ะ
มันก็ส่งเสริมกัน
ค่ะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าสนุกอยู่ก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อยอดได้อีกเยอะเลยด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะคุณหนูหนูวันนี้มีเคล็ดลับอะไรอยากจะแบ่งปันหรือว่าบอกในช่วงต้นนี้กับครูนกเล็กของเราบ้าง คุณครูสอนชั้นไหนคะ
เอ่อสอนในระดับชั้นประถมอะค่ะปหนึ่งถึงปหก
อ๋อประถมด้วย ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของคลิปที่คุณครูนกเล็กส่งมาเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าคุณครูเนี่ยส่งมาให้เราสองคลิปซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักการพัฒนาสมองของเด็กวัยศูนย์ถึงสามปีทั้งสองคลิปเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของอาหารกายอาหารใจแล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแต่เราสามารถตัดสินเลือกได้หนึ่งอันเราก็เลยเลือกอันนี้มาเพราะว่ามันจะเห็นกระบวนการชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวที่เป็นเรื่องอาหารกายอาหารใจเนี่ยก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวเราคงจะได้คุยต่อไป
ค่ะ
ว่าคุณแม่มีหลักการยังไงบ้างที่จะให้อาหารกายอาหารใจกับลูกนะคะ เอ่อ กับน้องถูกใจนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ถึงอยากให้ลูกไปเล่นสัมผัสกับทรายทำไมคุณแม่ถึงอยากจะให้ลูกไปเล่นกับน้ำทำไมคุณแม่ถึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
อยากให้ลูกปีนตรงนี้หรือว่าเดินไปตรงนี้มันจะต้องมีความตั้งใจบางอย่างแต่น้องถูกใจเนี่ยไม่ทราบหรอกนะน้องถูกใจเรียนรู้แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
ค่ะ ไม่ทราบใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะฟังดูแล้วก็มีหัวใจซึ่งเป็นหลักการของ BBL ที่คุณเล็กเองคุณนกเล็กเองได้นำไปใช้กับน้องถูกใจด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปดีกว่าว่าคลิปนี้จะมีการเรียนรู้อย่างไม่ตั้งใจอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะใช่คะ
ค่ะค่ะ เหนียวเปล่าลูก
โอ้
คือพาน้องเขาไปเที่ยวทะเลนะคะ วันนั้นก็น้องเนี่ยไม่กล้าที่จะเดินเหยียบทรายนะคะ
เกาะแม่แน่นเลยนะคะ
ก็ อันนี้
<chuckles>
คุณยายอุ้มอยู่ค่ะอยาก
คุณยาย
อ๋อคุณยายค่ะ
เขาร้องตั้งแต่ลงจากรถอะค่ะ พอเห็น
ค่ะ
อืม
ทะเลแล้วไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปริมทะเล
นี่คือครั้งแรกเลยที่ไปเจอทะเลไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเคย
ไม่ใช่ด้วย
เขาเคยไปตอนเล็กๆ แต่เขายังไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ความอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้
อ่ะดูดูดูเหยียบบนเท้าคุณยาย
เขาเริ่มรู้สึก คุณยายก็เอาเท้ามาจิ้มทราย
<chuckles>
กรี๊ดเลย
โอ
กรี๊ดเลย
โอ้โห
้ ไม่เอาจริงๆนะนี่ <chuckles>
เพราะว่ามันแหยงเท้า คุณยายหัวเราะ
ดูคุณยายสะใจมากเลยค่ะสนุกค่ะสนุก
สนุกคุณแม่ก็เอาเสื่อมาปู พอเสื่อมาปูเขาก็ยอมที่จะเดิน แต่เดินบนเสื่อนะคะ เขาก็มีการเรียนรู้อีกว่า เขาอยากจะเล่นทราย แต่ก็ไม่กล้าที่จะเดินออกมาเล่น ก็เอามือเอื้อมออกมาเล่นอยู่ข้างๆ แต่ไม่เดินออกมาอ้าว ยอม ยอมเดินบนเสื่อแต่ไม่
มีพื้นที่
อืม
ออก
ปลอดภัย
เอามือเอื้อมออกไปเล่น ก็ยังไม่ยอมออก ทำไงก็ยังไม่ยอมออก
เก็บหอยมาให้แม่หน่อย
ก็หลอกล่อไปเก็บหอยให้แม่หน่อย
หลอกล่อเอาหอยโยนมาเก็บหอยคุณแม่ซิ
ค่ะ
เก็บหอยให้แม่หน่อย
เก็บหอยให้ยายซิเขาก็ค่อยๆหยิบแล้วก็หลอกล่อด้วยการโยนหอยไปให้ไกลขึ้นเขาก็ค่อยเอื้อมเอื้อมไปหยิบนะคะหยิบมาให้อ่ะก็ยังหยิบถึงอยู่รอบต่อไปก็โยนไปให้ไกลขึ้นเขาก็เอื้อมไม่ถึงแต่เขาต้องทำไงดีเขาก็จะสังเกตเห็นเราใส่รองเท้าเขาก็ใส่บ้าง
ค่อยๆเอาเท้ากระดึบๆออกมา
อืม
เอารองเท้ามาใส่บ้างมันก็เกิดการพัฒนาการทำให้เขาเกิดการเรียนรู้
เหยียบเหยียบรองเท้านี่ไปเอาหอยได้เหยียบ นะเก่งมากเย้
อย่างการเล่นเนี่ยเขาก็ได้สัมผัสได้มีสังคมกับเพื่อนๆได้หยิบนู่นหยิบนี่จากการสังเกตการมองเห็นรสชาติหรือว่าการได้ยินนะคะมันเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการเขาได้ทั้งหมดเลย
ที่สุดก็
ในที่สุดก็เดินออกมา
เล่น <laughs>
<laughs> แต่ว่าต้องใส่รองเท้า
ค่ะ
เอารองเท้าแม่มาใส่
ค่อยๆกล้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขยับไปเรื่อยๆ โอ้โห คุณแม่คะ ดูแล้วเป็นเด็กที่ระวังตัวสูงนะคะแต่ว่าก็ไม่แปลกเพราะว่าถ้าเด็กเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ
ค่ะ
หรือถ้ายังไม่เคยได้สัมผัสเลย
ใช่
เท่าที่จำความได้
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมีปฏิกิริยาแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะคุณหนูหนู
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยใหม่สำหรับเขาหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมีความรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย หรือว่าไม่รู้จักสิ่งนั้นเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าที่จะไปสัมผัสนะคะ แต่คราวนี้เราอยากให้เขาเรียนรู้ใช่ไหมคะ เราต้องให้เขาสัมผัส คุณพ่อคุณแม่ต้อง
ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีกลยุทธ์ หรือว่าวิธีการที่จะหลอกล่อใช่ไหมคะ
หลอกล่อค่ะ
อย่างที่คุณครูนกเล็กทำเนี่ย
ใช่ค่ะ
หลอกล่อว่า อ่ะ ลองดูซิทำอย่างนี้ทำได้ไหม ทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีความรู้สึกว่าปลอดภัย มันไม่ได้
ค่ะ
อืม
ทำอันตราย มันไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่ขนาด
ค่ะ
ค่ะ
นั้น
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพัฒนาการ คือเด็กเนี่ยจะค่อยๆรับรู้ ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอันนี้ อันนี้จะเห็นได้ชัดจากเรื่องสัมผัส คือทรายเนี่ยมันจะเป็นสัมผัสที่
เจอแบบหยุ่ยๆที่เท้า
เออ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ให้เขาเดินก่อน แต่ว่าถ้าคุณ
อืม
ถ้า แต่คุณแม่ให้เขาเล่นด้วยมือก่อนเนี่ย เด็ก
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มรู้จัก
ใช่ค่ะ
เริ่ม เริ่มเข้าใจว่ามันก็ไม่ได้แบบรู้สึกแย่ขนาดนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเริ่มเดินบนทรายได้
ค่ะ
ตอนนี้เดินได้ยังคะ
เดินได้แล้วค่ะนี่เพิ่งพาไปทริปเมื่อวันพ่อมา
ตอน
ค่ะ
ก็
ยอมเดินบนทรายแล้ว
ยอมเดินบนทรายโอ้โหเล่นน้ำ
อือหือสนุกเลยคราวนี้
สนุกเลยไม่ยอมขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ดีจังเลยค่ะเล่นทรายไหมลูกถูกใจเล่นทรายไหม
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้พักให้ถูกใจเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาด เพราะว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆจากหลักการ BBL นะคะ ที่สามารถนำมาประยุกต์ในชีวิตจริง และก็จากเรื่องราวของคลิปที่ได้ชมกันเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะ ว่าจะนำมาประยุกต์ใช้กับลูกรักของเราให้เกิดการเรียนรู้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง สักครู่เดียวกับสมองดีสร้างได้ช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสมองดีสร้างได้ค่ะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับคุณหูหนูวิทยากรของเรานะคะรวมถึงคุณแม่จากทางบ้านครูนกเล็กคุณแม่ของน้องถูกใจนั่นเองนะคะเมื่อกี้เราได้ชมคลิปที่ส่งมาประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับช่วง ศูนย์ถึงสาม ปีเป็นการเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจ ทีนี้อยากเรียนถามคุณหูหนูค่ะว่าจากคลิปที่ดูเนี่ยส่งเสริมการเรียนรู้อะไรของเด็กๆในช่วงวัยนี้บ้างคะ
ค่ะ จากคลิปที่ดูนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ส่งมาในในเรื่องของเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจนะคะคำว่าเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจหมายถึงอะไร
ค่ะ
คือเมื่อเมื่อสักครู่คุณแม่อธิบายไปว่าคุณแม่ก็ไม่ตั้งใจ แต่เรียนรู้ผ่านกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยที่ลูกก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณแม่กำลังสอนอยู่ถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าได้ทำกิจกรรม ตรงนี้เนี่ยคำว่าเรียนรู้โดยไม่ตั้งใจเนี่ยก็คือการเรียนรู้ผ่านสิ่งแวดล้อม คือเราไม่ได้บอกว่าต้องเรียนสิ่งนี้นะ
อืม ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก แล้วเด็กเกิดความสนใจนะคะ ก็คือเมื่อสักครู่ที่คลิปที่ดูไปเนี่ย ในเรื่องของการที่เขาสนใจอยากจะเล่นทราย แต่เขาเกิดความกลัว
ค่ะ
เกิดความกลัวขึ้นมาไม่แน่ใจกับสิ่ง
ไม่กล้าเหยียบลงไปเลย
ใช่ กับสิ่งที่เขากำลังจะไปเล่นอยู่เนี่ยแต่เขาสนใจอยากจะเล่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เกิดขึ้นตรงไหน พัฒนาการด้านการคิดของเขาเกิดขึ้นทันที ฉันจะทำยังไงถึงจะได้เล่น โดยที่ฉันไม่ต้องไปสัมผัสกับความกลัวตรงนั้น
ค่ะ
มันเกิดความคิดขัดแย้งขึ้นมาตรงส่วนนี้ใช่ไหมคะ
อื ม
ทำให้เกิดการเรียนรู้ คราวนี้สิ่งที่น้องถูกใจทำคืออะไร เขาเรียนรู้ด้วยการเลียนแบบ
ค่ะ
ค่ะ
และลองผิดลองถูก
ค่ะ
นะคะ ถ้าคุณแม่เห็นเนี่ย
อืม
เอ๊ะ ก็คือ จะดูว่า เอ๊ะ แล้วเขาทำยังไงกันถึงจะแบบออกไปได้
ค่ะ อา
ถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเรื่องของการเลียนแบบ คุณแม่จะเห็นชัดมากเลย
ค่ะ
แล้วก็ลองผิดลองถูก คือขยับไปนิดนึง ขยับไปนิดนึง
ค่ะ
มันยังถึงอยู่
ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบโดนทรายทีละเล็กทีละน้อย
ใช่ มันยัง ค่ะ มันยังถึงอยู่ยังได้อยู่
ค่ะ
ขยับไปจนถึงแบบขอบเสื่อ
ขอบเสื่อ
แล้วก็เอื้อมไป เอา
ค่ะ
เอาหอยค่อยๆ
อ
ค่อยๆตักทืรายขึ้นมาเนี่ยค่ะเป็นการลองผิดลองถูก
มค่ะ อืม
คือทำยังไงก็ได้ฉันไม่ต้องสัมผัสตรงนี้ แต่ฉันจะเล่นได้
ค่ะ อา
นะคะเพราะฉะนั้นจะ จะเห็นว่าน้องเริ่มมีการแก้ปัญหาแบบเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาละ เนี่ยพัฒนาการเกิดขึ้นจากการเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจ
ดูเหมือนน้องถูกใจพยายามทุกวิถีทางที่จะไม่เหยียบไม่เอาเท้าเนี่ยไปโดนทรายเลยนะคะแต่ก็ยังเล่นสนุกได้อยู่
ถูก ถูก ใช่
จนกระทั่งเรียนรู้มองจากคุณแม่เห็นคุณแม่ใส่รองเท้าใส่รองเท้าบ้าง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงไปใกล้ชิดสัมผัสกับตัวทรายมากขึ้นจนทุกวันนี้ก็เล่นได้อย่าง
ใช่
เล่นได้ค่ะ
สนุกสนานเพลิดเพลินเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะดูกันอีกทีเนี่ยจะเห็นว่าเขามีวิธีการแก้ปัญหาหลายสเต็ปมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่บอกว่าขยับไปใกล้
เขยิบมาใกล้
ใกล้ๆกับการเลียนแบบโดยการใส่รองเท้านะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละ
ๆค่ะ
อืม
ขั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นพัฒนาการทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะเห็นว่า โอ้ ตั้งแต่เด็กที่เล่นไม่ได้จนไปถึงเล่นได้เล่นน่ะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำเนี่ย
ค่ะ อื
มันเห็นชัดมากนะคะ
ม
ว่าเด็กเรียนรู้จริงๆ
ค่ะ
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 ค่ะ อย่างนี้ระหว่างเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่น้องเองยังไม่อยากจะเล่น ไม่อยากมีส่วนร่วมอะไรแบบนี้ เราสามารถสอนอะไรระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับลูกเราได้บ้างไหมคะ
ได้หลายอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นว่า
ค่ะ
เอ่อ โดยการให้เขาสัมผัสเอง
ค่ะ
นะคะ ให้รู้เองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นอันตราย
อืม
แล้วก็จะไม่
ค่ะ
ไม่ทำให้เขาจะต้องกลัวกับกับความกลัวที่เขา
ค่ะ
ที่เขามีอยู่นะคะซึ่งมันอาจจะเป็นนิทาน
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ได้ เล่าผ่านนิทานก็ได้ในเรื่องของทราย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของหาดทราย ทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจอยากจะไปสัมผัสมันมากขึ้น
ค่ะ
หรือว่าอาจจะทำกิจกรรมบางอย่างที่มันมีทรายเข้ามาเป็นส่วนประกอบ แล้วก็ได้สัมผัสจริงๆขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ พอเขารู้สึกว่า เอ้อ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เห็น อย่างที่คิดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะกล้าที่จะลงไปได้ แต่สำหรับเด็กเล็กในวัยนี้เนี่ยนิทานจะเป็นสิ่งที่ช่วยได้มากที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเด็กจะรู้สึกว่าตัวเองคือตัวละครในนิทานนั้น ถ้าตัวละครในนิทานนั้น หรือว่าเป็นเพื่อนตัวละครในนิทานนั้น
ค่ะ
เป็นลูกหนูหรือลูกปูอะไรเงี้ยที่เดินตามแม่ปูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสู่สิ่งที่เขาไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยสัมผัสได้
ค่ะ หรือว่าอย่างถ้าลูกมีตัวการ์ตูนตัวโปรดในนิทานแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอย่างเช่นตุ๊กติ๊กไปเที่ยวทะเลอะไรแบบเนี้ยเขาดูแล้วก็โอ้เที่ยวทะเลสนุกแบบนี้อยากไปบ้าง
อืม ใช่ ใช่
เรื่องราวในนิทานก็สามารถนำลูกสู่อีกโลกหนึ่งเปิดโลกกว้างให้
ถูกใช่ค่ะ
ในด้านที่เขาอาจจะยังไม่เคยหรือว่าไม่กล้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอย่างโน้ตเองลูกอยู่ในวัยนี้เหมือนกันค่ะสองขวบก็เริ่มจะแบบความคิดเป็นตัวของตัวเองไม่ค่อยฟังแม่บ้างสอนอย่างทำอย่างเวลาอยากให้ทำอะไรเล่านิทานเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยค่ะพอเล่าไปเขาก็ทำตามได้อย่างง่ายดายเชื่อนิทานมากกว่าเชื่อแม่นะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตัวละครในนิทานคือคนที่ใกล้กับ กับเขามากที่สุด เป็นเพื่อนของเขาหรือเป็นตัวเขาเอง
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กจะยินดีจะทำตามตัวละครในนิทานมากกว่าทำตามที่คุณพ่อคุณแม่บอก
ค่ะ
เพราะงั้นเราอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ตรงนี้ในการที่โน้มน้าวให้เขาทำกิจกรรมบางอย่าง
ค่ะ ค่ะจากคลิปที่คุณแม่ครูนกเล็กเนี่ยนะคะได้ส่งเข้ามาเราได้เรียนรู้แล้วก็มีหลักการ BBL อะไรที่อยู่ในคลิปที่ได้ใช้กับลูกใช้กับเด็กๆบ้างคะ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ คุณแม่เนี่ยจะมีวิธีการจัดการถึงแม้คุณแม่จะบอกว่าเออก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วคุณแม่มีวิธีการที่จะจัดการให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะโดยการเป็นตัวอย่างนะคะโดยการที่เรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โน้มน้าวใจ
ค่ะใช่ค่ะ
คือหาวิธียังไงก็ได้
ก็เราไม่ได้บังคับเขาว่าจะจะต้องคะยั้นคะยอทำสิทำสิอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะแต่ว่าคือเราก็ทำ
<chuckles> ใช นะคะ
เอ่อเหมือนเป็นกุศโลบาย
ใช่
อืม
หลอกล่อ
ค่ะ
อืม
ไปเขาก็เพลินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าเราสังเกตดูตอนแรกเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าตอนที่คุณยายอุ้มมา แล้วก็
ค่ะ
จะให้เขาลงไป เขากลัวมาก
ค่ะ
กลัวมาก
เกาะเหมือนแบบว่า
ใช่แน่น
ใช่
กอดไว้แน่นไม่ปล่อยเลย
เลย โหนเลยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าไม่กล้าเลย แล้วก็ร้อง ตรงนั้นเนี่ย พอถ้า ถ้าคุณแม่บังคับต่อไปเนี่ย เด็กจะกลัวไปเลย
อ๋อ
จะไม่จะไม่ชอบ
ค่ะ
ตรงนี้เราบอกว่า ลิมบิกเด็กปิด ลิมบิกคือหมายถึงว่าสมองส่วนอารมณ์เขาเนี่ยปิดทันทีเลย
ค่ะ
ไม่เล่นไม่เอาแล้วกลัวร้องไห้ เลิก แล้วอาจจะกลัวทรายไปอีกนาน แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ทำแบบนั้น
ค่ะ
ก็ปูเสื่อ
ไม่เอาก็ไม่เอา
ปูเสือ
เอาเรามาอยู่พื้นที่ปลอดภัย
<laughs> ปูเสื่อ
safe zone ของลูกนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วค่อยๆขยับออกไป
ใช่
ค่ะ
ในลักษณะแบบนี้
อืม
ก็คือช่วยให้กระตุ้น เราบอกว่ากระตุ้นหรือเปิดสมองส่วนที่เป็นส่วนอารมณ์ของเขาให้เบิกบานขึ้น
ค่ะ
อยากรู้อยากทำมากขึ้น เพราะฉะนั้นเด็กในวัยนี้เนี่ยพอเขารู้สึกว่าเออมันโอเคนะ
ค่ะ
อยากทำและอยากเล่น เขาก็จะค่อยๆค่อยๆที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง โดยไม่ต้องมีใครบังคับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่พี่หูหนูบอกว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับเด็กๆในเรื่องของอาหารกายอาหารใจ ที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ประสิทธิภาพตามพัฒนาการของลูกรักของเรา อันนี้เป็นยังไงคะคุณแม่ที่ได้ทำคลิปอีกตัวหนึ่งตัวนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของอาหารกายอาหารใจเราก็ดูแลเขามาตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ
ค่ะ
เราก็ใส่ใจในเรื่องอาหารการกินตั้งแต่อยู่ใน
สำคัญมาก
ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองถึงเน้นแต่เรื่องนั้นอย่างเดียวเราก็พูดถึงเอ่ออยากให้เขาพัฒนาการตั้งดีตั้งแต่ในครรภ์
ค่ะ ค่ะ สามารถกระตุ้นได้ตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ ศึกษาดูในวิดีโอคุณหมอก็พูดถึง
คุณแม่ทำอะไรบ้างที่คิดว่าโอ้ได้ผลเนี่ยลูกเราคลอดออกมาแล้ว มันเกิดมาจากเรื่องที่เราทำกับเขาตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องอะคะ
ร้องเพลงร้องเพลงเป็นนิทานเพลง
ร้องเพลง ตั้งแต่ท้องได้กี่เดือนคะ
โอ้ท้องได้ตั้งแต่ประมาณห้าเดือนที่เขาเริ่มเริ่มดิ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เริ่มเอ่อร้องเพลงร้องเพลงแล้วตบท้องเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจังหวะเป็นจังหวะไปอย่างเงี้ยค่ะก็พอดีว่าได้นิทานเพลงมาก็ร้องเพลงนั้นนะคะซ้ำๆซ้ำๆใช่ค่ะจน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เพลงเดิมเลย คุณแม่ร้องแล้วแฮปปี้ก็ร้องไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็จนกระทั่งใกล้คลอดแต่สังเกตว่าทุกครั้งที่เรามีการร้องแล้วก็เคาะท้องเขาจะมีการตอบสนอง
ค่ะ ค่ะ อ๋
อืม
ค่ะเขาก็จะดิ้นตลอด
อ ค่ะ
ค่ะ
อืม
โหดีจังเลย
เด็กดิ้นแรงมาก
เพราะจริงๆอย่างเด็กตอนที่อยู่ในครรภ์ของเราประมาณ ห้า เดือน ประสาทสัมผัสทางด้านการได้ยิน ก็สร้างหูนี่สร้างครบสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ได้ยินคุณแม่พูดคุยอะไร ถึงแม้จะผ่านน้ำคร่ำก็ตาม
ค่ะ
ทำนองการพูดคุยของคุณแม่
ค่ะ
ก็เด็กก็จำได้ดี แม้กระทั่งวันคลอดออกมา ถ้าได้ยินเสียงที่เคยได้ยินในท้องก็อุ่นใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม และอย่างเรื่องของอาหารกายได้ดูแลยังไงต่อเนื่องหลังจากคลอดออกมาบ้างคะ
เอ่อก็ ให้ดื่มนมแม่ทานนมแม่จนกระทั่งขวบสองเดือน
ค่ะ ดีจังเลยค่ะ
ค่ะน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากไม่ป่วยเลยค่ะอันนี้ดีจริงๆแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
พัฒนาการเขาดีมากเขาคว่ำตั้งแต่ได้ประมาณสองเดือนกว่าๆก็คว่ำแล้วแต่ปกติเด็กประมาณสามเดือน
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะสาม
ก็ถึงจะคว่ำ
อืม
สี่ห้า เดือนกว่าจะคว่ำ
ใช่ค่ะนี่ก็ คอเขาก็ตั้งเลย
พัฒนาการไวสุขภาพ
อืม
ดีมาก
แข็งแรง จริงๆ นมแม่ก็เปรียบเสมือนทั้งอาหารกายแล้วก็อาหารใจด้วย
ค่ะ
เพราะว่านอกจากได้โภชนาการที่ดีครบถ้วน
ค่ะ
ได้ภูมิต้านทานจากคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ยังมีเรื่องของเวลาเราอุ้มเขาทานนม สัมผัสสบตาโอบกอดลูกจะอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็เอ่อเวลาทานนมก่อนจะนอนก็เปิดเพลงนิทานแล้วก็เพลงกล่อมเด็กคุณพ่อเขาก็ไลฟ์เพลงกล่อมเด็กใส่
ค่ะ อืม
เอ็ม พีสาม
ค่ะ
แล้วก็เสียบให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนทุกคืนเลยตั้งแต่เล็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ดีจังเลยถูกใจเลยดูเป็นเด็กอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาด้วย
ค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
ตามที่คุณแม่ได้บอกมานะคะ คุณครูนกเล็กบอกมาว่าเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่ใน เอ่อ น้องถูกใจอยู่ในท้องเลยเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ร้องเพลงเปิด
เพลงค่ะ
อืม
เพลง
ค่ะ
เปิดเพลงให้ฟัง ในขณะเดียวกันเคาะไปด้วย
ขอไปด้วยค่ะ
นะคะ เด็กจะได้ในเรื่องของจังหวะด้วยนะคะ อันนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้ว
ค่ะ
แล้วพอเขาคลอดออกมาเนี่ย
อืม
เพลงเดิมๆของเขาเนี่ย มันก็ยังอยู่ในวังวนของการคิดหรือสมองของเขาอยู่ คุณแม่ก็สามารถที่จะร้อง
ค่ะ
พอเขาร้องเพลงนี้ได้ พอคุณแม่ร้องเพลงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเด็กร้องไห้เนี่ย บางทีเนี่ยเด็กจะรับรู้ได้ทันทีเลย เขาจะรู้สึกปลอดภัยได้ทันทีเลย
อืม
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าคุณแม่เคยสังเกตตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
เคยไหมคะ เคยพิสูจน์ไหมคะ
เคยค่ะเวลาเขางอแงมากๆก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะชอบงอแงมากๆตอนง่วงนอน
ค่ะ
อืม
จะนอนเด็กง่วงนอนจะงอแง
ค่ะ
ค่ะ
มาก
ค่ะ
ก็ร้องเพลง
อืม
ค่ะ
ตบก้นร้องเพลงให้เขาฟังก็
อืมแล้วเขาก็จะสงบลงถูกไหม
ค่ะ
อืมโอ้
คะ เพราะว่าเขาเรียนรู้ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว
โอ้ ดีจังเลย
นะคะ
ของโน้ตเองก็พิสูจน์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าร้องก็ร้องตั้งแต่ห้าเดือน พอรู้มาว่าดีกับลูก
ค่ะ
ก็ร้องมาเลยเพลงหนึ่ง ร้องไปเรื่อยๆ พอวันคลอดโน้ตคลอดธรรมชาติก็เลยขอว่าคุณหมออยากให้ลูกกินนมแม่เร็วๆอะไรเงี้ยเอามากระตุ้นนมแม่เลย
ค่ะ
ระหว่างที่ลูกแบบยังทานนมแม่ไม่ได้ก็เริ่มงองแงเริ่มร้องไห้แล้วร้องเพลงที่เคยร้องให้เขาฟังตอนอยู่ในท้องตั้งแต่ห้าเดือน
อืม ค่ะ
หยุด
หยุดอืม
หยุดร้องแล้วก็เงี่ยหูฟังเลยตั้งแต่แรกคลอด
อืม
เขาก็รับรู้ได้จริงๆแล้วเกิดพัฒนาการดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นพิสูจน์ได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราพูดถึงอาหารกายอาหารใจเนี่ย นอกเหนือจากที่คุณแม่เป็นคนให้แล้วเนี่ย เอ่อ ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวก็มีส่วนที่จะให้อาหารใจกับเด็ก
ค่ะ อืม
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายที่เราเห็นอยู่ในคลิปนะคะ
ค่ะ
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 คุณพ่อนะคะทุกคนเนี่ยคือส่วนประกอบของการให้อาหารใจนะคะ
ค่ะ อืม
คุณตาคุณยายเนี่ยช่วยดูแล
ค่ะ
น้องนะคะ น้องถูกใจตั้งแต่ เริ่มต้นเลยไหมคะ
คุณยายมาดูแลตั้งแต่คลอดเลยอะค่ะตั้งแต่วันแรกที่คลอดเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มานอนอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
อืมเพราะเพราะฉะนั้นน้องก็จะรู้สึกว่าเขามีสังคมที่ปลอดภัยจะเราจะเห็นว่าน้องถูกใจเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าไม่หวงตัวคือไปกับคนนี้ก็ได้คนนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่ก็ไปกับทีมงานแล้วนะคะเนี่ย
ค่อน <laughs> ค่ะ
ค่ะ
คือหมายถึงว่าเป็นมิตรแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ค่อนข้างจะอบอุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายๆคนที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กจะรู้จักเปิดตัวเข้าสู่สังคมได้ง่ายขึ้นนะคะอันก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะความรู้สึกปลอดภัยที่จะเข้าหาผู้คนได้นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยเราเราถามว่าแล้วการที่เด็กได้รับอาหารกายอาหารใจเนี่ยมันจะช่วยพัฒนานอกเหนือจากเรื่องร่างกายยังไงบ้างนอก
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เหนือจากเรื่องอารมณ์อย่างไรบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารกายอาหารใจเนี่ยเปรียบเสมือนรากของต้นไม้
ค่ะ
ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้เนี่ยจะต้องมีอาหารส่งเสริมมาจากทางรากนะคะเด็กที่มีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยก็จะสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่การเรียนรู้ที่ดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการคิดเขาจะไม่กลัวที่จะคิดเขาจะไม่กลัวที่จะลงมือทำเพราะเขารู้สึกว่ารากฐานเขามั่นคงปลอดภัยอย่างที่น้องถูกใจแสดงให้เราเห็นว่าเออทำอย่างนี้ถึงแม้ฉันจะกลัวทรายแต่ฉันกล้าที่จะแบบทำตามที่แม่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ขยับเข้าไปได้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่ได้รับอาหารใจจากคนรอบข้างเนี่ยจะมีจะจะมีความได้เปรียบมากกว่าในการเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเริ่มจากคุณแม่ของเราก่อนเลยนะคะคุณครูนกเล็กถึงเรื่องของหลักการ BBL ที่สามารถนำไปใช้กับลูกและก็ดูแลลูกของเราให้เติบใหญ่อย่างสมบูรณ์ทั้งกายและใจค่ะ
ค่ะก็ต้องฝากไว้ถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
บางทีเราเราเลี้ยงเขาเนี่ยเราอย่าไปมุ่งเน้นแต่อาหารภายนอก
อืม
คือสภาพจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
ค่ะก็จะทำให้เขาเติบโตมาเป็นเด็กที่ดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายขอทำแนะนำจากพี่หูหนูวิทยากรของเราด้วยค่ะ
จริงๆคุณแพะคุณแม่คุณคุณนกเล็กพูดไปเนี่ยชัดเจนมากเลยเป็นความเข้าใจที่ชัดเจนมากๆคือเราไม่ได้หวังพึ่งแต่สิ่งแวดล้อมภายนอกหรือว่าอาหารที่เราให้เข้าไปจากภายนอกแต่ว่าความใส่ใจเวลาที่มีคุณภาพที่คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองให้กับเด็กอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดเราบอกว่าเราอยากให้ลูกเราฉลาดเพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนกับสิ่งนี้ด้วยการให้เวลาด้วยการให้ความรักนะคะด้วยการใส่ใจเขาให้มากที่สุดตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องของเราจนเขาเติบโตขึ้นมานะคะเขาจะเรียนรู้ได้อย่างสมวัยขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองและคนที่อยู่รอบข้างค่ะสมองดีสร้างได้จริงๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะสมองดีสร้างได้นะคะคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกที่สุดเลี้ยงดูลูกมาตั้งแต่เล็กๆนะคะเป็นคนสำคัญที่จะช่วยให้เขาเติบใหญ่ได้อย่างเต็มที่ รวมไปถึงสามารถจัดเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมและก็ดีที่สุดให้กับลูกของเราได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณคุณนลินีโสรนสุทธิค่ะ นักจัดการความรู้อาวุโสนะคะ สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ค่ะ รวมถึงคุณแม่ของเรานะคะ คุณครูนกเล็กค่ะ คุณจีรพัฒน์สุการทงคุณแม่ของน้องถูกใจขอบคุณน้องถูกใจด้วยนะคะ ตอนนี้ไปเที่ยวเล่นพัฒนาการอยู่แล้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการสมองดีสร้างได้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ครั้งหน้านะคะ มาพบกับผู้ชนะการประกวดค่ะ โครงการประกวดคลิปสั้นสมองดีสร้างได้ในช่วงวัย สามถึงเจ็ด ปี จะเป็นใครและเป็นเรื่องราวของคลิปอะไรนั้น น่าสนใจมากๆห้ามพลาดนะคะ ครั้งหน้านั่นเองวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสมองดีสร้างได้ สวัสดีค่ะ